สวัสดีครับสวัสดียามเช้าครับวันนี้ที่อุบลราชธานีนะกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกงกับบรรยากาศช่วงเช้านี่ครับทยอยเตรียมส่งมอบลูกค้าที่สั่งจองเข้ามา วันนี้วันที่ 8 นะครับ8ธันวาคมบรรยากาศช่วงเช้าประมาณ8นาฬิกาเกือบ 45 นาทีนะครับ นี่เตรียมส่งมอบชุด4x4 วันนี้ถ้า 4x4 โปรโมชั่น 65,000 บาท แล้วก็ 69,900 บาท น่าจะอยู่ประมาณ6ชุดนะครับที่เตรียมส่งมอบลูกค้าที่สั่งจองเข้ามาแล้วก็มี2คูณ2 2คูณ2อีกทั้งหมดอยู่ประมาณ7ชุดนะครับแล้วก็มี8คูณ8 2ชุดที่จะเตรียมเดินทางไปหาส่งพี่น้องทางภาคตะวันออกนะครับ พี่น้องทางภาคตะวันออกก็ ฝากติดตามแล้วกันแล้วกันครับบรรยากาศช่วงเช้าวันนี้นะครับกับวันที่8ธันวาคม เดี๋ยวก็มีชุด4คูณ4 TD1 ปะทะ BV 18 นิ้ว TD1 ปะทะเทอร์โบ 18 นิ้วไม้อัดตราภูเขา ครับขอเป็นตะแกรงเหล็กสีระเบิดนี่ก็เตรียมประกอบครับนี่ฝั่งนู้นก็มีมือสองครับเข้ามา มือสองอยู่หน้าร้านครับกำลังเตรียม ประกอบส่งลูกค้านี่เฟรมแขนก็450 บาทครับถ้าที่จะเพิ่ม แขนซ้ายขวานะครับนี่เฟรมแขนก็อยู่ที่450 บาท แล้วอุปกรณ์ต่างๆก็ฝากติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับโปรโมชั่นเด็ดๆที่อุบลราชธานีครับ TD1 3,499 บาท ตู้พร้อมดอกลำโพง350 วัตต์แหลม unit คอม 44 network ในตัวครบเซตพร้อมใช้งานไม้อัด 20 มิล สีโจตันนะครับนี่ก็เตรียมส่งมอบท่านที่สั่งจองเข้ามาสวยๆแล้วว่าเป็น BV 18 นิ้ว BV 18 นิ้วไม้อัดตราภูเขาขอบเป็นตะแกรงเหล็กเทอร์โบ 18 นิ้วไม้อัดตราภูเขานี้ น่าจะเป็นราคาโปรโมชั่นตู้เปล่านะตู้เปล่าน่าจะอยู่ที่ราคา อยู่ที่ 5,100 บาท 2 ใบนะครับนี่แพ็คคู่แบบนี้ครับนี่ใบที่ 1 ใบที่ 2 นี่ครับนี่คู่นี้ก็ 5,100 บาท 2 ใบ นะครับนี่ดูครับดูเนื้องานดูสีครับนี่ อยู่ที่ร้านนี้คอนเซ็ปต์ของร้านคือพ่นไม่ต้องประหยัดสีครับ พ่นแบบไม่ต้องประหยัดครับพ่นเต็มที่เลยครับสีนะครับที่เราใช้เป็นสีโจตันนี่พ่นแบบไม่ต้องประหยัดครับคอนเซ็ปต์ของร้านคือพ่นให้มันเต็มที่ให้มันเคลือบหนาๆเลยครับตัวนี้ นะครับ ส่วนตู้พร้อมดอกนะครับตู้พร้อมดอกเนี่ยก็จะประมาณ 5,890 บาทนี่ประมาณนี้ครับนี่ BV พร้อมดอกเป็นดอกรุ่น 18 Pro 2แม่เหล็ก 2 ก้อน 1,200 วัตต์ไว้4นิ้วนี่ครับนี่ ไว้4นิ้วสวยๆครับแม่เหล็ก 2 ก้อนโอ้โห 1,200 วัตต์แม่เหล็ก 2 ก้อนนะนี่ไว้4นิ้ว นี่ครับที่เตรียมส่งมอบลูกค้าที่สั่งจองเข้ามาตอนนี้ก็พนักงานเราก็กำลังไปลงสินค้ามือสองครับตอนนี้ นี่จอ LED ครับนี่มองอย่างนี้อาจจะไม่จอกับพริบครับเพราะว่า เฮิร์ตไม่ตรงกันนะต้องใช้ 50 เฮิร์ตแต่ถ้าเป็นเฮิร์ตน่าจะสูงกว่าที่จอ ไม่ได้ปรับเฮิร์ตครับ ก็มีโปรโมชั่นลูกค้ามาถึงก็จะมีโปรโมชั่นให้ได้ชมเลยครับนี่โปรโมชั่น ที่มันกระพริบนี่คือแต่ตัวจริงไม่กระพริบนะครับ ที่จอกระพริบนี่คือเฮิร์ตมันไม่ตรงกันกับ กล้องที่เราถ่ายครับไม่เพราะไม่ได้ตั้ง 50 เฮิร์ตไว้ นี่ก็ฝากติดตามแล้วก็แล้วกันนะครับโปรโมชั่นเด็ดๆของทางร้านนี่นะครับที่1 12 นิ้ว นะครับ BV 18 นิ้วมี sub bass เทอร์โบ 18 นิ้วครับเตรียมส่งมอบท่านอีกสั่งจองอีกหนึ่งชุดนะครับเทอร์โบ 18 นิ้วนะครับ BV 18 นิ้วพร้อมดอกก็ 5,790 หรือว่า 5,890 นี่เลยครับเพราะมีโปรโมชั่นช่วงส่งท้ายปีครับตัวนี้ BV 18 นิ้วพร้อมดอกครับ นี่เราก็ฝากติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับท่านที่กำลังมองหานะครับนี่ ดูเนื้องานครับนี่ทั้งตู้ข้างในครับนี่ ไม่อัดเราก็เปิดให้ลูกค้าได้ชมว่าไม่อัด อุปกรณ์ต่างๆนะครับ ก็ ให้ได้ชมกันครับนี่ดูดอกลำโพง นี่ครับดูงาน พอจัดโปรโมชั่นทุกวันให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับ อุปกรณ์ต่างๆดอกลำโพงที่เราใช้ และท่านสอบถามว่าในชุด8x8ใช้ดอกตัวไหน 4x4 ใช้ดอกตัวไหนก็ใช้ดอกตัวนี้ครับที่เราใช้นะ8x8 4x4 2x2 ก็เป็นรุ่น 18 Pro 2 แม่เหล็ก 2 ก้อน 1,200 วัตต์ 104 นิ้วครับที่เราใช้ ครับดู spider ก็มีที่ล็อก spider ด้วยนะครับนี่ครับตรงนี้ก็มีที่ล็อก spider เดี๋ยวมีที่ล็อก spider เรียบร้อยหมดทุกอย่างครับ เพื่อให้ spider แข็งแรงทนทาน ครับมีที่ล็อก spider ครับ นี่นะครับ นี่ครับหนวดกุ้ง ก็มีคลิปล็อกเนี่ยแน่นหนา เพื่อให้งานที่งานกระเดื่อง หรือว่าที่ลูกค้าชอบอัดงานแรงๆตัวนี้ครับก็เพื่อจะให้มิติเสียงที่แรงยิ่งขึ้นครับตัวนี้ แล้วก็ฝากติดตามทุกโปรโมชั่นของทางร้านด้วยกันแล้วกันนะครับโปรดีทีเด็ดโปรดีเมนูเด็ดวันนี้อัปเดตครับ BV 18 นิ้วเทอร์โบ 18 นิ้วฝากติดตามทุกโปรโมชั่นของทางร้านด้วยกันแล้วกันครับวันนี้วันที่8นะครับ8 ธันวาคมบรรยากาศช่วงเช้าๆที่อุบลราชธานีกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกงนะครับฝากติดตามด้วยกันแล้วกันท่านที่กำลังมองหาตู้ sub bass BV 18 นิ้ว หรือว่าเป็น TD 1 12 นิ้วนี่ครับ TD 1วันนี้น่าจะทะลุประมาณกับตอนนี้อยู่ประมาณ54 ใบครับออเดอร์รอบเช้าในวัน 54 ใบ ท่านที่สั่งจองก็ฝากติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับมีโปรโมชั่นมากมายให้ได้ชมกันทุกวันนะครับอัปเดตทุกวันอัปเดตทุกชั่วโมงตอนนี้ก็พนักงานก็ เตรียมอุปกรณ์เตรียม standby เตรียมประกอบแล้วตอนนี้ออเดอร์มาก็เตรียมขึ้นรถท่านที่สั่งจองเครื่องเสียงทางภาคตะวันออกพรุ่งนี้รถออกประมาณ9 นาฬิกานะครับ นะสำหรับชุด4x4 8x8 รถออกพรุ่งนี้ครับ ตอนเช้าก็สั่งจองเพิ่มเติมได้นะครับ เส้น24เส้นสุรินทร์ประโคนชัยโนนดินแดง หรือว่าเส้นทางด้านของ สระแก้วอรัญญประเทศอย่างนี้ครับก็สั่งจองเครื่องเสียงได้ตามโปรโมชั่นของทางร้านนะครับก็ฝากติดตามด้วยกันแล้วกันมีโปรใหม่ๆให้ได้เลือกชมกันนี่ฝั่งนี้ก็เป็นสินค้ามือสองกำลังเข้ามา เดี๋ยวก็ต้องเตรียมประกอบครับนี่ มือสองที่เข้ามาด้านหน้าก็กำลังเดี๋ยวอยู่บนรถครับยังเต็มรถอยู่ครับกำลังยังไม่ลงครับด้านหน้า เป็นสินค้ามือสองมา วันนี้ก็ประชันกับสินค้ามือหนึ่งวันนี้นะขอบคุณทุกการติดตามนะครับโปรดีที่อุบลราชธานีขอบคุณทุกการติดตามนะครับ สวัสดีครับ